ทำงานใหม่ๆตั้งแต่มันก็เราก็เริ่มอายุแก่แล้วประมาณนี้อาจจะมวลกระดูกของเรามันเริ่มแบบ
วิ 42ยังไม่แก่ค่ะพี่จ้อย ยังสวยไป
เป็นองค์กระเทียมที่เกี่ยวกับพวกปวดกล้ามเนื้อพวกเส้นประสาทอะไรอย่างนี้ลงขับลง
โดยเฉพาะ
ไปแล้วก็ไปที่เวลาเราไปปวดมวลกระดูกอะไรเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เห็นอะไรแต่เราน่ะปวดขับรถก็ไม่ได้นั่งทานข้าวเกือบแทบจะไม่ได้อะไรประมาณนี้นะแล้วก็เวลาเรามาทำงานใช่ไหมทุก2 ชั่วโมงเราต้องขอไปนอนราบกับพื้นประมาณ10 ถึง 15 นาทีช่วงนั้นก็เวลาที่เราไปบำบัดเขาก็จะเอายาทาแล้วอะไรประมาณนี้มันรักษาอยู่เป็นเดือน2 เดือนมันก็ทุเลาประมาณนี้มันก็ไม่ถึงขั้นว่าหายที่แบบใช้ชีวิตมันก็ลำบาก
เรา
กับ iTeraCare ก่อนทีแรกเราก็ไม่สนใจแหละเราก็ไม่รู้ว่าเป็นเครื่องอะไรเนาะเขาบอกว่ามาลองเป่าสิอะไรเงี้ยมาจะลองให้อะไรเงี้ยไม่ต้องอันกลัวหรอกหายแล้วมันเหมือนไดร์เป่าผมมากเครื่องอุ้ยโอเคดีเขาบอกว่าดี
ค่ะ มันดีขึ้นแบบเรารู้สึกได้มันต่างจากตอนที่เราไปกายภาพบำบัดไหมคะ
ใช่ แต่ตอนที่เราไปกายภาพบำบัดเขานวดเราถึงแบบแต่มันก็เหมือนไม่ถึงข้างในนะ
อืม
มันไม่ได้เสียบเข้าไปไง
พอไปทำไปกายภาพบำบัดพอตอนทำค่ะ
มันไม่ถึงตัวที่เรา มันว่ามันอยู่แบบเหมือนเป็นเอ็นอยู่ในกระดูกของเราเริ่มประมาณนี้นั่นแหละของเราอยู่ข้างในนั่นแหละที่มันปวด
ผิว ค่ะ ค่ะ
มันอะไรเอามันทีแรกเราก็สงสัยแค่ว่ามันก็เหมือนไดร์เป่าผมมันร้อนเอาความร้อนเข้าไปเราก็คิดอย่างนี้เขาบอกไม่เหมือนกันบอกว่ามีแร่ธาตุกลับไป เราฟังผลนะเลยขึ้นอะไร เราก็ไม่เคย
ค่ะ
ก็เลยแบบนั่นก็อ่านถ้ากลับไปแล้วไปลองฟังดูถ้ามันรู้สึกยังไงก็กลับมาเป่าอีกแล้วมันเบาขึ้นไงมันรู้สึกมันเบาจากมันจะแสบแบบมันเสียบเข้าไปนะ
คือเรารู้
ติดต่อกัน5 วันในสัปดาห์ไป5 ครั้ง
ซื้อกลับบ้านเลย
แล้วลาปิด
ที่ค่อนข้างจะชอบดูแลสุขภาพอยู่แล้วอะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพเราชอบหมดแหละให้เราฟังให้เราดูเนาะก็ไม่รู้ใช้ได้หมดมันเฉลี่ยตัว5 ปีเครื่องนี้ใช้ได้5 ปีกี่มันเฉลี่ยก็ถ้าเราใช้ในครอบครัวมันก็ไม่ได้แพง